สนับสนุนโดยยาสีฟันซอลส์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมคงเคยได้ยินชื่อก๋วยเตี๋ยวไก่แม่ศรีเรือนใช่ไหมครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ที่อร่อยมากวันนี้เขาแตกลายนะครับจากการทำก๋วยเตี๋ยวไก่มาสู่ทำเครื่องดื่มสมุนไพรเพื่อสุขภาพครับ ในเมืองไทยอาจจะยังไม่รู้จักครับแต่ว่าตลาดต่างประเทศโตน่าสนใจทีเดียวครับเชิญชมได้เลยครับ
จริงๆ เริ่มต้นของเครื่องดื่มเฮอร์มิต้าเนี่ยมาจาก ใบบัวบกครับสนใจว่าเอ๊ะจะช่วยเกษตรกรได้ยังไงก็เลยจะเลือกวัตถุดิบที่เกษตรกรเนี่ยตรวจสอบดูแล้วสะอาดปลอดภัยเนี่ยเอามาทำเครื่องดื่มโดยส่วนใหญ่ก็จะขายอยู่ที่ในแม่ศรีเรือนแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของของเฮอร์มิต้าครับ product ของเราเนี่ยเเราใช้การใส่ใจในการควบคุมคุณภาพมากเรา concern ตั้งแต่เริ่มต้นของวัตถุดิบมาตรฐานในการควบคุมความหวานในการควบคุมภาชนะในการปิดเนี่ยคือเราต้องตรวจสอบมาตรฐานที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบเราเนี่ยจะ concern ในเรื่องความปลอดภัยมาก ระยะหลังเนี่ยเราได้มีโอกาสไปออกงานโชว์สินค้าซึ่งผลปรากฏว่าได้รับการตอบรับจากลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศมากโดยเฉพาะลูกค้าต่างประเทศเนี่ยหลายรายมาชมงานเนี่ยถูกใจสินค้าเรามีประเทศออสเตรเลียนะฮะก็คือลูกค้าที่ทำร้านอาหารไทยที่นั่นเนี่ยได้ลองสั่งสินค้าเราไปเนี่ยสินค้ายังไม่ทันไปถึงประเทศเขาเลยฮะลูกค้าที่อยู่ในร้านอาหารจองเกลี้ยงหมดเลยนี่คือจุดเริ่มต้นที่เราไปทำในออสเตรเลียประกอบกับตัวฉลากเนี่ยเราก็ใส่ภาษาอังกฤษไปด้วยนะฮะก็คือเรียกว่ามีทั้ง label ภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็มีลูกค้าในต่างประเทศในอังกฤษฮ่องกงก็ยังสนใจตัว product นี้แล้วเข้ามาติดต่อเพื่อจะจำหน่ายอยู่ครับผม ความแตกต่างของ herb เฮอร์บิต้านะครับที่แตกต่างจาก herb ตัวอื่นๆนะครับสิ่งที่ดึงดูดก็คือรูปลักษณ์กลิ่นและรสสัมผัสจะต้องเป็นพรีเมียมทั้งหมดนะครับนี่คือจุดขายของเราครับ ความมุ่งมั่นในการพัฒนาธุรกิจเนี่ยครับ ถ้าเรามองดูว่าธุรกิจตัวนั้นเนี่ยเป็นธุรกิจที่มีประโยชน์และยั่งยืนในระยะยาวเนี่ยขอให้เรามุ่งมั่นและทุ่มเทในการศึกษาไปเรื่อยๆเราอย่ารีบด่วนสรุปนะครับว่ามันไม่ success มันไม่ work กระบวนการที่คิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้เนี่ยไม่ควรจะมีอยู่ในสมองต้องคิดว่าถ้าเป็นไปได้แล้วเนี่ยจะใส่อะไรเข้าไปบ้าง มุมมองเดิมๆแต่สร้างความแตกต่างชาวบ้านได้นะครับอันนั้นแหละคือความสำเร็จครับ
ทำไมเกลือไฮเปอร์โทนิกซอลไม่เหมือนใคร
เกลือซอสดีจริง
สำหรับผมนะ เกลือซอสดีสุด
เค็ม
ใช่สุด
ก๊อปไม่ได้
ชัวร์สุดมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ซอส
ซอสเฟรช
ของแบบนี้พูดไม่ได้หรอกต้องไปลองเอง
ทำไมใครๆต้องใช้ซอส
เวลาทำงานเวลาเข้าฉากก็จะต้องมีฉากที่แนบชิด แต่เราก็ไม่กลัวค่ะ รู้ไหมทำไม คุณล่ะกล้าไหม
S A L Z ช่วง Salt Smart Idea สนับสนุนโดยยาสีฟัน Salt
เคสของ Herbista นะครับเป็นตัวอย่างของการรู้จักการต่อยอดนะครับ เพราะสุดท้ายนี่มันมีโอกาสทางการตลาดนะครับท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าเขาไม่ได้จับราคาถูกนะครับเขาตั้งราคาค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นพอตั้งราคาสูงปุ๊บเนี่ยนะครับ ตัวสินค้าเนี่ยจะเป็นตัวบอกเลยว่าลูกค้าคือกลุ่มไหน ตลาดกลุ่มนี้เป็นกลุ่ม niche market แต่ที่น่าสนใจคือเขาสามารถจะใช้ร้านแม่ศรีเรือนเนี่ยเป็นโชว์รูมเลยนะครับ สามารถติดตลาดได้ทันที แต่เนื่องจากว่าตลาดนี้เป็นตลาดที่มีคู่แข่งขันเยอะท่านผู้ชมครับ บางครั้งเนี่ยนะฮะการขายในประเทศอาจจะไม่ใช่ตลาดที่สำคัญที่สุดครับ ผมเชื่อว่าบริษัทนี้นะฮะจะเติบโตในต่างประเทศได้ดีครับ เพราะว่าคนไทยเนี่ยพูดตรงๆนะฮะไม่ค่อยรักษาสุขภาพครับ และการดื่มน้ำใบบัวบกน้ำขิงอะไรเนี้ยคนไทยเป็นเรื่องธรรมดาแต่ของต่างประเทศเป็นเรื่องใหญ่โตสมควรนะฮะเพราะฉะนั้นบริษัทนี้จะโตได้ดีในต่างประเทศออสเตรเลียเป็นเพียงก้าวแรกครับ
พบกับรายการ SmartBiz พิชิตคู่แข่งได้ทุกวันเสาร์ทางช่อง ห้า เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที
ไม่เชื่อครับ ตอนนี้มีคนบอกว่าแปรงลิ้นด้วยเนี่ย พอแปรงออกมาเป็นสีเหลืองเต็มแปรงเลยครับ รู้เลยว่าสิ่งสกปรกเนี่ยเต็มลิ้นเลยครับ แปรงสีฟันซิสเทมมาครับใช้แปรงลิ้นได้ ขนแปรงนี่นุ่มครับ แล้วก็เรียวเล็กมาก กวาดสิ่งสกปรกให้หายไปเยอะจริงๆครับ